มัดรวมร้านเด็ดเมืองคอนมาให้ทุกคนได้เพิ่มลงใน list กันแล้วค่ะ ทั้งคาเฟ่ร้านอาหาร ร้านติ่มซำใดๆ แอดมินรวมมาให้แล้ว มีที่พักแล้วที่กินก็สำคัญใช่ไหมล่ะคะ หากใครยังคิดไม่ออกให้ list ของแอดมินเป็นตัวนำทางไปสู่ความอร่อยได้นะ ไร่ธาราบดินทร์ เป็นทั้งคาเฟ่และร้านอาหาร โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ มองไปทางไหนก็เจอแต่สีเขียว และสีฟ้าใสของสระน้ำใจกลางร้าน มีหลากหลายโซนให้นั่งกันเลยทีเดียว อาหารมีเมนูเยอะจุใจ CLOT CAFE คาเฟ่เปิดใหม่ที่กำลังฮิตสุดๆในตอนนี้ ตกแต่งด้วยอิฐเน้นสีส้มและสีดำ เครื่องดื่มหอมอร่อย พร้อมขนมหลากหลายเมนู อีกหนึ่งคาเฟ่เมืองคอนที่แอดมินแนะนำว่าต้องมาเช็คอิน Khanom seafood เย็นนี้ทานอะไรกันดีนะ ถ้านึกอะไรไม่ออกพิมพ์บอก Google Map ว่าขนมซีฟู้ดสาขาหนึ่ง แล้วมุ่งตรงไปอย่าได้หันกลับเมนูอาหารทะเลสดใหม่ทุกจาน ปูไข่แน่นๆ ตัวใหญ่จุใจ ที่นี่มีบริการทั้งโซน indoor และ outdoor เลยค่ะ ดื่มด่ำกับบรรยากาศดี วิวทะเลสวย พร้อมอาหารเลิศรสต้องที่นี่เลยค่ะ โกโด่งข้าวมันแกงประตูชัย บรรยากาศร้านสุดชิคเป็นกันเอง เหมือนกินข้าวที่บ้านสไตล์ local แต่เป็นร้านที่ขึ้นชื่อของเมืองคอนที่ทุกคนจะต้องแวะมาเลยล่ะค่ะ เมนูที่ห้ามพลาดคือข้าวมันแกงกุ้ง ที่เด็ดที่หากได้ลองชิมแล้ว ตาลุกวาวถูกใจแน่นอนค่ะ กับเมนูชาร้อน รสชาติชา สีกลมกล่อม ฉบับชาใต้สุดๆ Analog Cafe คาเฟ่บรรยากาศสบายๆ สไตล์ homey ใจกลางเมืองนครศรีธรรมราช ตกแต่งร้านสบายตา มีโปสเตอร์หนัง แผ่นเสียง วินเทจมากๆเลยค่ะ เหมาะกับการชวนเพื่อนมาจิบกาแฟอร่อยๆ ชิคๆ แถมมีมุมถ่ายรูปถูกใจสาวก cafe hopping แน่นอนค่ะ Alisha คาเฟ่ ก่อนหน้านี้แอดมินได้แนะนำที่พักแกมปิ้งสุดชิคอย่างเปี่ยมสุขแกมปิ้งไปแล้ว แอดมินขอแนะนำคาเฟ่ที่ตั้งอยู่ที่เดียวกัน ให้ได้ฟินกันต่ออย่างจุใจไปเลยค่ะ กับร้าน Alisha แนะนำแสงสวยถ่ายรูปโดนๆช่วงเวลา สี่โมงเย็นถึง ห้าโมงครึ่งได้รูปปังแน่นอน ตังเกียแต่เตรียม แวะรับประทานอาหารเช้าแบบจัดเต็มกันค่ะ ทั้งติ่มซำ ข้าวยำ ปักกุเต๋โจ๊กวัตถุดิบคัดสรรมาอย่างดี เน้นคุณภาพ ราคาไม่แพง ที่เด็ดอยู่ที่น้ำจิ้ม แนะนำติ่มซำจำพวกกุ้งค่ะ อร่อยยกนิ้วให้เลย UPR Factory คาเฟ่สไตล์ loft เด็กโกดัง ที่เด็ดที่แท้จริงของที่นี่คือเมนูกาแฟที่มีหลากหลาย ใช้เมล็ดกาแฟคั่วคุณภาพดี คอกาแฟต้องยกนิ้วถูกใจอย่างแน่นอน ร้านชงอย่างพิถีพิถัน จนได้ออกมาเป็นกาแฟที่รสชาติดีเยี่ยม แถมพิซซ่าโฮมเมดของที่นี่ยังเด็ดไม่แพ้กันเลยค่ะ ที่นี่มีเมล็ดกาแฟจำหน่ายด้วยนะคะ เลือกกันได้เพลินๆนั่งชิลๆจิบกาแฟ ข้าวสุดซอย มาภาคใต้ทั้งทีทุกคนคงสงสัยใช่ไหมคะทำไมแอดมินแนะนำอาหารภาคเหนือที่ภาคใต้กันนะ แอดมินขอแนะนำร้านข้าวสุดซอย เพราะรสชาติที่เข้มข้นถึงใจที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีน้ำซุปให้เลือกถึง สาม แบบด้วยกัน ซุปเนื้อ ซุปไก่ และซุปมังสวิรัติหากใครไม่อยากทานข้าวซอย ในร้านยังมีเมนูอื่นๆ ให้เลือกอีกมากมายเลยล่ะค่ะ